ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบนะครับในธรรมชาตินะครับและรักในบอนสีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับบอนสีที่ชื่อว่า อาทิตย์อุทัยนะครับ เป็นบอนสีที่มีผ้าสีแดงนะครับอยู่ตรงกลางนะครับพื้นใบสี ขาวนะครับ แล้วก็ขอบใบเนี่ยนะครับ สีเขียวนะครับ ก็บางต้นนะครับก็จะมีแข้งสิงอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนบางต้นก็จะไม่มีนะครับ จะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ต้นนี้ก็เป็นบอน สีที่ค่อนข้างสดใสนะครับ ตรงกลางนะครับสีแดงนะครับเหมือนกับพระอาทิตย์นะครับ กำลังขึ้นนะครับยามเช้านะครับ ส่วนสีขาวก็เหมือนท้องฟ้านะครับ พระอาทิตย์ขึ้นมานะครับ บนท้องฟ้ายามเช้าๆนะครับดูสวยงามนะครับ เหมือนกับต้นบอนต้นนี้นะครับ ที่ตั้งชื่อว่าอาทิตย์อุทัยนั่นเองนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะอายุสักประมาณ2ปีขึ้นไปได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นบอนสีที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับปลูกเลี้ยงง่ายแล้วก็ใบใหญ่นะครับ กระดูกของเขาก็สีเขียวนะครับ ค่อนข้างตัดกับพื้นสีขาวแล้วก็ผ้าแดงตรงกลางที่ออกมานะครับอย่าง ชัดเจนนะครับทำให้ดูเหมือนมีมิตินะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับตรงกระดูกตรงกลางใบนะครับ สีดำนะครับ สีดำนะครับแล้วก็ ก้านใบนะครับก้านใบสีดำนะครับดำสนิทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก้าน ต้นนี้เป็นบอนต้นเดี่ยวนะครับ ต้นเดี่ยวที่มีใบประมาณ ต้นนี้มีใบประมาณ9ใบนะครับ ใบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นบอนสีที่ค่อนข้างสูงนะครับต้นนี้ ค่อนข้างสูงแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับเพื่อนๆ เหมือนพระอาทิตย์ กำลังสาดแสงนะครับ ยามเช้านะครับ ใบนี่ก็ไม่หนาไม่บางนะครับ ไม่หนาไม่บางนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวต้นบอนสีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวต้นบอนสีต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ